ค่ะยกตัวอย่างเช่นกำไรทางบัญชีมาจากบิลที่เราเก็บนะคะไม่ว่าจะเป็นบิลรายรับรายจ่ายเนี่ยหักกันออกมาเป็นกำไรทางบัญชีทีเนี้ยเอามาบวกอย่างเงี้ยค่ะตัวบวกเนี่ยอาจจะเป็นที่สรรพากรไม่ยอมรับคือบิลต้องห้ามต่างๆบิลต้องห้ามเช่นบิลเงินสดแล้วเขียนว่าสดรวบรวมมาเลยทั้งปีมีกี่บาทบวกกลับคืนเข้าไปไม่ให้เป็นค่าใช้จ่ายนะคะแล้วค่าใช้จ่ายหักได้สองเท่าเป็นตัวหักได้เพิ่มเป็นโปรโมชั่นภาครัฐแต่ละปีที่เขาประกาศออกมาเช่นเอาเงินไปบริจาคให้โรงพยาบาลของรัฐหักได้เพิ่มนี่เอามาหักตรงนี้ค่ะไม่ใช่เอาไปบันทึกบัญชีสองเท่าแต่เอามาหักตอนคำนวณภาษีแทนมันจะได้ได้กำไรทางภาษีออกมาแล้วค่อยไปเสียภาษีเพราะนั้นการคำนวณในฝั่งเนี้ยค่ะฝั่งฝั่งภบดห้าสิบนี้ไปคำนวณแยกใน
อืม อืม
Excel เอา
โอเคนะครับสำหรับหน้านี้มีประเด็นที่อยากให้ทราบว่าเมื่อกี้อาจารย์เจี๊ยบพูดถึงบิลต้องห้ามใช่ไหมครับว่าถ้าบิลต้องห้ามมันเคยมาเป็นค่าใช้จ่ายมันเป็นตัวหักในนี้แล้วเป็นตัวหักแล้วแต่ในทางภาษีบอกว่าไอ้บิลต้องห้ามตัวนี้นะเธอเคยหักแล้วในนี้นะเธอต้องบวกกลับเสมือนว่ามันไม่เคยหักทางภาษีก็เลยให้บวกกลับซะสำหรับบิลต้องห้าม คราวนี้อะไรบ้างคือบิลต้องห้ามแล้วเราจะแก้ไขยังไงให้เราเอามาเป็นค่าใช้จ่ายทางบัญชีได้และเป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีได้ก็คือสามบิลนี้ครับที่เราต้องทราบ